สวัสดีครับ มาพบกับ Condodo Studio วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า อันดับละครเรตติ้งสูงสุดตลอดกาลของช่อง ONE HD สามสิบเอ็ด จะมีเรื่องไหนกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ ห้า ดงพญาเย็น ละครเย็นแนวแฟนตาซี ซี จี ทุ่มทุนอลังการนะครับ ที่นำแสดงโดยพระเอกพอยชลวิทย์ประกบคู่กับนางเอกสาวเชอเบลลานาลิน มาร่วมผจญภัยบุกป่าฝ่าดง สามารถฟาดเรตติ้งได้สูงไปจนถึง หกจุดสอง กลายเป็นละครเย็นที่ทำเรตติ้งสูงสุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยล่ะครับ อันดับที่สี่ นางฟ้าลำแคน ละครเย็นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับแนวดราม่ารันทดสู้ชีวิต ผสมผสานกลิ่นอายความเป็นเพลงนะครับผม รวมด้วยวัฒนธรรมอีสานที่ใส่ลงไป ก็เป็นสูตรสำเร็จที่ทำให้เรื่องนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ได้นางเอกสาวไข่มุกรุ่งรัตน์มาขึ้นแท่นเป็นนางเอก ประกบคู่กับพระเอกอย่างทอยปฐมพงศ์ที่มาร่วมงานกับช่องวันเป็นเรื่องแรก สามารถทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง หกจุดสาม เลยครับ อันดับที่สาม เมีย สองพันสิบแปด ละครแนวแซบรสจัดจ้านนะครับผม นำแสดงโดยนางเอกสาวตัวแม่อย่างบีน้ำทิพย์ มาประชันบทบาทกับนางเอกสาวมารีเบอร์เนอร์ ที่ขอพลิกบทบาทมาเล่นร้ายสุดๆ ในบทสาวกัญญาสุดแสบ ที่จ้องจะงาบนะครับผมแฟนพี่สาวอย่างหนุ่มป้องณวัฒน์ในบทบาทหนุ่มจอมเจ้าชู้โลเล พร้อมกับการดันพระเอกอย่างฟิล์มธนภัทรนะครับผมให้ขึ้นแท่นเป็นสามีแห่งชาติ ละครเรื่องนี้บอกได้เลยครับว่าบทแซ่บเข้มข้นสุดๆครับผม สามารถทำเรตติ้งได้สูงที่สุดอยู่ที่ หกจุดสี่ แถมยังครองแชมป์เป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดตลอดกาลของช่องวันไปได้ถึง สาม ปีเลยล่ะครับ อันดับที่สอง กระเช้าสีดา ละครที่ได้นางเอกสาวตัวแม่อย่างนุ่นวรนุชมาประชันบทบาทคู่กับนางเอกสาวอย่างกลินอัษฎาพร ที่ขอพลิกบทบาทมาเล่นร้ายสุดขั้วอีกเช่นกัน ในบทบาทสาวรำนำจอมอยากได้อยากมีแสนทะเยอทะยาน รวมด้วยพระเอกปีเตอร์คอปไดเรนดอล แล้วก็พระเอกสามีแห่งชาติคนใหม่อย่างก๊อตจิรายุ เรียกได้ว่าสูตรสำเร็จไม่แพ้กันกับเรื่องเมีย สองพันสิบแปด เลยนะครับผมด้วยองค์ประกอบความปังเหล่านี้นะครับผมและก็ความเข้มข้นของบทก็สามารถพาให้เรื่องนี้ทำเรตติ้งสูงสุดไปจนถึง หกจุดห้า เลยครับ อันดับที่หนึ่ง วันทอง ละครแนวพีเรียดที่นำมาตีความใหม่ในเวอร์ชั่นของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม กับการคว้าเอานางเอกสาวมากฝีมืออย่างใหม่ดาวิกา มารับบทเป็นนางวันทอง ประกบคู่กับพระเอกอย่างป้องณวัฒน์ในบทขุนแผน และก็การพลิกบทบาทของพระเอกชาคริตแย้มนามในบทขุนช้าง ซึ่งทั้งสามก็โชว์ฝีไม้ลายมือทางการแสดง ทำให้คนดูอินฟินและก็เศร้าเคล้าน้ำตาไปกับความรักสามเศร้าของทั้งสามคน สามารถทำเรตติ้งได้สูงมาจนถึง เจ็ดจุดหก กลายเป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดนะครับผมทุบสถิติเรื่องเดิมอย่างเมีย สองพันสิบแปด ที่ครองแชมป์มาได้ สาม ปีไปอย่างง่ายดายเลยครับ ครับ และนี่ก็เป็น ห้า อันดับละครเรตติ้งสูงสุดตลอดกาลของช่อง ONE HD สามสิบเอ็ด ซึ่งก็สำหรับปีล่าสุดนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีละครเข้ามาติดใน top list ถึง สาม เรื่องนะครับ ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ดีของช่องวันนะครับ ที่ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ และในสำหรับ ห้า เรื่องนี้ครับผมมีเรื่องไหนที่คุณชื่นชอบกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีเรื่องไหนเข้ามาติดใน top ห้า อีก เราจะมาอัปเดตกัน ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป มาพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ